คาดการณ์อากาศหนาวเย็นรอบใหม่ 20-21 กุมภาพันธ์นี้ อาจทำให้ฝุ่น PM 2.5 เพิ่มขึ้นในบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศคาดการณ์ว่าช่วง 20-21 กุมภาพันธ์นี้จะมีอากาศเย็นระลอกใหม่เข้ามา ส่งผลให้สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 อาจกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมและดูแลสุขภาพนะครับ โดยแนวโน้มสภาพอากาศช่วง 11-15 กุมภาพันธ์นี้ อากาศเย็นช่วงเช้าทำให้ PM 2.5 สะสมเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลางและทางตะวันตกของกรุงเทพ ช่วง 20-21 กุมภาพันธ์ อากาศเย็นระลอกใหม่อาจทำให้ PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง และในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เข้าสู่ช่วงเปลี่ยนฤดู อาจมีฝนฟ้าคะนองในภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่าง กระทบพืชสวนที่กำลังติดดอกนะครับ ซึ่งฤดูร้อนปีนี้อุณหภูมิอาจแตะถึง 40-41 องศา และคาดว่าจะมีฝนตกสลับเป็นระยะระยะนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามสภาพอากาศและระมัดระวังตัวเองเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในบางช่วงเวลาบางพื้นที่ครับ